ก็นี่ไงก็มูลเนี่ยนี่ไงถูกไหมล่ะก็มูลไปก็มิลเลอร์ยังอยู่นี่ไงมิลเลอร์ยังอยู่ก็อยู่เนี่ยก็ผมอยู่ยังแกเลยลื้อพังเลยดิตาตอดแกไม่สนใจแล้วมันไม่ได้ลื้อพังมันก็ต้องแบบ จากเซนส์หมออ่ะ ต้องมีคนสับแทนตะจุกก่อนเพราะว่าตะจุกนี่ ยังไม่น่าพร้อม ตะจุกนี่เดี๋ยวมาอยู่ขวาก่อน
ไปซ้อมก่อนเร่งชอบเร่งจังหวะตัวเอง
ตะทอย
เว้ยวันนี้ใจกำลังมาเลยแต่ไม่
ตะจุ้ย
ใช่ไหม
ตะแลน หนึ่งสองสาม เจคอบสี่ อ๋ออยากดูเหรอมึงอยากเห็นเหรอได้ถ้าคุณรู้อยากเห็น แต่นี่มันเป็น ในมุมมองเก่านะ แต่แพทนี่ไม่อยู่แล้วไม่เกี่ยวกัน เพราะว่าเอาตัวโหดมาแทนไง แต่อัพห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไม่ต้องนับ โตโต้เนี่ยหกโตโต้ไม่เข้ามาเล่น training เลย เอาเฟสเจ็ด ตาเอาเฟส โอชาอยู่ต่อได้อันนี้เป็นมันเป็นรู้กันอยู่แล้ว กิจเลี้ยงเลือดได้แต่ทิกใหม่ไม่เป็น แต่ว่าเซนเกมถามว่าได้ไหม ผมยังมองว่ามันได้มันเป็นแต่ว่าถามว่าเก่งขนาดนั้นไหม แต่มันเป็นอะมันเป็น แค่นั้นเองอะ อันเนี้ยพอไปวัดไปวาได้ถือว่าให้โอกาสละกันอีกรอบหนึ่ง ไม่นับติ๊กให้ ไอ้ไม่ใช่กดผิด หรือว่าให้ละกัน จากเซนส์หมอมานะ แต่ยักษ์ในตัวโง่เหมือนกันเล่นเป็นโหดอยู่ในหมุดนั้น หลังอะไรครับ มุนเนอร์เอ้ยมิลเลอร์นี่มันไปนานแล้วนี่หว่าใช่ป่ะ มิลเลอร์นี่ไปนานแล้วป่ะ มิลเลอร์หรือมุนเนอร์นะที่ไปนานแล้วอะ จะไม่ได้ว่ะตอนนี้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไปนานแล้วเนี่ยใช่ป่ะ แต่ตาวันทองเนี่ย ใช่ป่ะไอ้มิลเลอร์มันอยู่กับเราใช่ป่ะที่มันเล่นฝึกไปเมื่อกี้ล่าสุดอะ ที่มันเป็นอะ
เดี๋ยวนี้กูลืมด่าด้วยตอนกูอายุ18กูไปนั่งเล่นกับเพื่อนแล้วแต่เหี้ยหลุยไม่
มูลไปมินยังอยู่
ไอ้ลืมด่าว่ากูอายุ18กูไปนั่งเล่นมีความสุขกับเพื่อนแต่
ก็นี่ไงก็มูลเนี่ยนี่ไงถูกไหมล่ะก็มูลไปก็มิลเลอร์ยังอยู่นี่ไงมิลเลอร์ยังอยู่ก็อยู่เนี่ยก็ผมอยู่ยังไม่ได้เอาออกไปไหนเนี่ยก็ถูกไหมล่ะก็ตอนนี้ไปเนี่ยผมก็ขีดกากบาทก็เหมือนตาวันทองเนี่ย แกเลยลื้อพังเลยดิตาตอดแกไม่สนใจแล้วมันไม่ได้ลื้อพังมันก็ต้องแบบ จากเซนส์หมออ่ะ โอ้ย ตาจุกนี่ ตาจุก ต้องมีคนสับแทนตาจุกก่อนเพราะว่าตาจุกนี่ ยังไม่น่าพร้อม ตาจุกนี่เดี๋ยวมาอยู่ขวาก่อน เอาไว้ตัวสำรอง เพราะมันจะได้รันไปเมืองมันจะได้รันไปต่อ หรือว่าเอาตาจุกคาไว้ในสล็อต ผมก็ยังคิดอยู่ในหัวสมองตอนนี้ทุกวันนี้ว่าควรเอาตาจุกเก็บไว้ก่อนไหมหรือว่าเอาสล็อตคนอื่น มาแทนตาจุกก่อน เอาคนที่พร้อมเข้ามาก่อนหรือว่าเอาตาจุกคาไว้ ผมว่าตาจุกมาไว้สำรอง ประมาณนั้นน่าจะมีแค่นั้นแหละอ่ะผมคิดออกแล้วละ เดี๋ยวหมอต่อเลย
เฮ้ยไอ้เราพูดไหนเราพูดไหนนะพูดหมดเลยไหม
มา ตามเชื่อหมอแล้วกันตามเซนส์หมอมันต้องมีคนออกอยู่แล้ว เพราะว่า ไม่ใช่แค่หมอดูมาดิหมัดก็ดู หมอหมัด ก็แอบเป็นห่วงแก๊งผมเหมือนกันหมอหมัดอะหมอคิงอะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยบุรีมาด่าว่าตอนกู28กูไปนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนเป็นอะไรใช้ชีวิตเหี้ยมันแต่มึงอายุ18มึงมานั่งเล่นแต่เกมไอ้เหี้ยงงเลย
ไอ้ดี้ อยู่ไหม ดีซิกไม่มาหาพี่หน่อยซิกดีซิกโอเว่น
พี่
ดีซิกโอเว่นอยู่ไหมจูดี้ โอเว่นซิก
ครับพี่
ครับพี่
อ่ะคุยกันเรื่องเมื่อวานอย่างที่มึงดูแบบไม่แบบ ไม่หลอกตัวเองนะ
วันไหน
เดี๋ยวจะไล่ชื่อให้ฟังก่อนเลยตาแลนได้ไหม ถ้ามึงที่มึง test มีดไม้เมื่อวานอ่ะมีดก่อน
มีดไม่ได้ครับ
พูดตรงๆนะอ่ะ ไม้
ไม่ได้ครับพี่ไม่ได้
ตาแลนเนี่ยต้องพัก เดี๋ยวมันก็มารอต่ออยู่แล้วมันไม่ไปแก๊งอื่นหรอก เพราะมันเล่นกับพี่มามันรู้กันอยู่แล้วไอแลนอ่ะนะ มันรักแก๊งเราจะตายมันไม่ไปไหนหรอกมันก็อยู่ในเมืองนี่แหละเดี๋ยวสักวันมันก็มาโชว์คนดูเองแหละว่ามันโหดละ
ว่า
ถ้ามึงอยากไปต่อนะแต่ถ้ามึงเล่นยังกันอยู่อย่างเงี้ยมึงก็เล่นได้แต่ว่ามึงก็แค่แพ้แค่นั้นเอง
เอาง่าย เวฟกู
มึงเชื่อพี่ไหมล่ะคำเดียว
เต็ม
ถ้ามึงอยากชนะมันต้องเป็นอย่างนั้นเว้ย แล้วก็ คนต่อไป จุ้ยตาจุ้ยอ่ะ
เหนื่อยครับ มันน่าจะไม่ได้ครับมีด
อืม
เพราะว่ามีดมันมีไม่กี่คนจริงๆครับ ที่แบบ
อ่า
น้อยมากครับ เมื่อวาน มีแค่โอโซนที่ชนะผมได้ถึง4 win สามนี่น่าจะไม่มีเลยมั้งครับ ที่เหลือก็5-0แล้วก็5-1
เออ
5-2ครับ
อืม มึงรู้ไหมระดับ Diamond Head ตอนเนี้ยคือยังไงมึงมาลองไปเล่นมึงลองจิ้มมาเลยเขาไหนก็ได้ อย่างน้อยมึงเหนื่อยอ่ะมึงเล่นแบบพอๆกันกับมึงอ่ะมึงรู้กันอ่ะถูกป่ะพวกเล่นเดิมพันเขารู้กันถูกไหม
ใช่ครับ
เออลองไปดู line up เขาก็ได้กับ line up เรามันต่างกันมัน เหมือนนักเตะอ่ะ เหมือนเหนื่อยอ่ะเล่นไปอ่ะ เออเอาตรงไว้มันพี่สงสารด้วยมันสงสารทั้งแก๊งสงสารคนที่เอาออก แต่ว่ามันต้องไปต่อ
นั่นแหละ ผม
ใช่ครับพี่ผมก็ไม่กล้าตัดสินใจครับพี่
ใช่ครับมันหนักไป
ผมหนักใจเหมือนกันครับพี่
แปลกๆอ่ะ
อืม
ฟังพี่
อ่ะจดไว้ให้หน่อยนะ มีแลน มีจุ้ย อ่ะแล้วก็มีทอยเชงเกต้า อย่าให้มันฝ่ามไปอยู่กับป้ามันไอ้กัปตัน <laughs> ลุยกัปตันนะ ตาอัพ แล้วก็ ตาอัมเฟดโอ้โหเฮียตัวนี้แม่ง ตัวเฮียนด้วยอัลเฟดแต่ว่ามันก็ต้องไปว่ะอัลเฟด <sighs> มันดีนะมันเข้าเมืองทุกวันนะมันเติมเยอะด้วยนะเป็นแสนเลย
ใช่ใช่ผมมาเที่ยงผมแบบก็เจอเขาบ่อยอ่ะ
แต่ว่าผมว่าเขาไม่น่าไปไหนหรอกเขาน่าจะอยู่กับเรานี่แหละแต่อัลเฟดนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันสักวันมันก็เก่ง อย่างเงี้ยรักดีเนาะไม่รักได้ไงแม่งเติมเว็บละแสน <laughs> มันขำอะไร
ไม่มีอะไรครับ
เออ
เอาดีกว่า
เออกูไม่อยากให้ใครมามองว่าเออแบบที่เอาอยู่เพราะว่าแบบเออเขาเติมเยอะ อะไรอย่างนี้เออก็มันก็พูดกันตรงๆอ่ะแบบไม่ปากตอแหลเลยแล้วกันก็คือเออ เราเอาเรื่องฝีมือก็ถูกไหมล่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ่ะเรียกแลนมาให้หน่อยเอ้ยแลนมาหาพี่หน่อยแลน
ก่อนนะเราก่อนนะเราก่อน
แลนน้องชาย แลน แลน มาหาพี่หน่อยมึงร้องไห้เหรอไอสัตว์ ยัดแม่มานั่งดูอยู่ร้องไห้ไปหรือเปล่าเนี่ยไอ้แลนเนี่ย
ไปยังไหนเฮีย
อ่ะดูรายชื่อให้หน่อยครับ ส่งรายชื่อให้มาให้หมดหน่อยดิ
อะไรอ่ะ ล่าสุดเหรอ
อ่า
แบบแคปหรือว่าเอาแบบ
ใช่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 แคปมาแคปมาให้พี่ก็พอรายชื่อแก๊งล่าสุด กูเชื่อว่าสักวันเดี๋ยวมึงเก่งเว้ยแลน
เฮ้ย
ลบคำสบประมาทให้พี่ดูนะ
ทำอะไรลบเฮียเนี่ย มีเวลาว่างแล้วด้วยเดี๋ยวผมไปเคลียร์ของให้ผมรอหม้ออยู่แล้ว
ตาตายแกเป็นหัวแก๊งเขาตัดสินใจไม่ต้องไปยุ่งอันนี้จริงนะเดี๋ยวไม่ต้องมายุ่งกับผมหรอกผมตัดสินใจเองครับ มาขึ้นของให้น้องๆมาดิ แล้วคนดูก็ไปซื้อคอมมาเล่นอ่ะ
ผมส่งไปให้แล้วเฮีย
อ่ะแลนติ๊ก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 ชื่อมึงเองก่อนหนึ่ง อ่ะจุ้ยสอง
นะครับ
จุ้ยสองนะโตโต้สาม โตโต้สามทอยสี่
โตสาม ครับ
เจคอบ เจคอบเนี่ยเก่งใช่อย่างที่มึงบอกมันเก่งจริงเว้ยแต่ว่ามันโดนแฮ็กถูกไหม แต่ว่า
ใช่ครับ stream โดนแฮก
มันก็ต้องทำใจอ่ะมันไม่ได้มาคันแล้วมันไม่ได้มาคันอย่างนี้เลยอ่ะ มึงดูดิมันมาไหมล่ะ ให้เรามานั่งรอเหรอถูกไหมล่ะ เอาเฟส
เนี่ยอันเฟสโอเค
เอาเฟสนี่เติมเยอะเว็บละแสนแต่ว่า ถ้าถามเรื่องแบบว่าฝีมือตาอัลเฟสแกก็มาทุกวันแต่ว่าถ้า มันก็ จะพูดยังไงอ่ะมันก็ต้องเอาจำใจเอาแกออกอ่ะ แกเยอะจริงอ่ะแต่แกไม่ไปไหนหรอกแกก็อยู่กับเรานี่แหละตาอัลเฟสอ่ะแกรักแก๊งไง แล้วก็ อัปเปอร์ ทั้งหมดจะออกกี่คนเนี่ยที่เลือกมา
2 4 6 7ครับ7
ที่เหลือเท่าไหร่
7เหรอเดี๋ยวผมนับแป๊บ
เอาลบรายชื่อลบรายชื่อออกเลยก็ได้ จากในชีตแก๊งอ่ะมันจะเหลือกี่คน อ้าวพี่เปาสวัสดีครับพี่
ครับน้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
รู้มาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปวดหัวจัดเลยผมทั้งสองอย่างอ่ะทั้งนอกทั้งในอ่ะ
สวัสดีครับพี่เปา
อ่าเข้าใจเข้าใจ ก็ทีละเรื่องทีละเรื่องน้องทีละเรื่องทีละเรื่อง
เอาเรื่องอันนี้ก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับทีละเรื่องครับ
15คนครับเฮีย
ตอนนี้แก๊งเหลือ15เหรอ
ใช่ครับตัดไล่ซื้อพวกนั้นออก
ออก7 คนอ่ะนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะออก7 คนจะเหลือ15ไง
มันสล็อตมี22ไงเฮีย
อ่ะแล้วแคปมาให้พี่ดูใหม่หน่อย
อัปเปอร์อ๋อเนี่ยอัพตัดออกแป๊บนะ
เออพี่เปาครับผมอยากถามเรื่องจุกครับจุกเขายังมีเวลาอยู่ไหมครับพี่
ครับครับ มีเวลาครับแต่ว่าเดี๋ยวมันน่าจะเข้ามาอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยครับ
หลังจากนี้ถูกไหมครับหรือว่ายังไงครับ
แต่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเท่าอันนี้เดี๋ยวพี่พูดเลยแล้วกันจะได้สบายใจกันเรื่องจุกเนี่ยเขาก็บอกว่าประมาณว่าเออเขาอาจจะไป
โอเค
รันเมืองใหม่กับตาแจ็ค
อ๋ออ๋อแจ็คโอเค
แล้วก็ประมาณสักประมาณไม่ใช่ไม่ใช่ประมาณสัก2-3 ทุ่มอ่ะก็พอแจ็คมาลงสอันนี้ตรงๆแล้วคือแจ็คลง stream ปุ๊บเนี่ยก็จะมาเล่นกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพวกพี่ไม่รู้ว่าพวกเราโอเคหรือเปล่ามันก็ประมาณนี้ครับ
อืม
พี่อันเนี้ยพี่แล้วแต่ตอนพี่ก็บอกอย่างนี้เท่าที่คุยกันไว้
อ๋อโอเคครับ
ใช่
ได้ครับได้
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ผมขอคิดแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวต้องบอกน้องๆให้เข้าใจไปทางเดียวกัน
ใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยว จบไปเข้ามาใช่เพราะว่าเกิดไป
เพราะว่าเดี๋ยวแม่งมาถามผมอีกทำไมตะจุกทำได้อะแล้วไม่แบบเออผมไปเล่นกับเพื่อนแป๊บบ้างไม่ได้หรอพี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่าใช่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 พี่ ใช่ใช่พี่ก็ลำบากใจไงใช่
เดี๋ยวผมส่งให้ไหม15คนเนี่ย15คน
ใครแม่งมาเมนว่าไอเจคอบไปเล่นอีกเมือง ส่งหลักฐานให้ดูแล้วนะครับ
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
เออ ตอนเนี้ย ตอนนี้นะครับพี่คือ
อืม
แน่ๆเลย มีผมมีจุกมีหวัง
ครับ
มีเจจุ๊บ ว่าอันนี้มีเจจุ๊บที่มากับไอ้แก๊งไอ้วาสนาเนี่ยแล้วก็ตะยักษ์ยักษ์เล็ก อันนี้เล่นเป็น ไอ้ซิกนี่โหด จูดี้เล่นโหดโอเว่นโหดรีเฟก
อืม อืมอืม
โหดมิลเลอร์เล่นได้ก็ถามว่าโหดไหมก็ระดับหนึ่งแต่ไม่โหดมากไม่ใช่เหมือนพวก เซตวาสนาแต่ก็เล่นเป็นเหมือนคิมโตด้วยก็โหดไม้ออก
อ่าอ่าอ่าโอเค
กิจก็กลางๆไม่ได้เก่งมากถึงขนาดแบบว่าต้องโหดเลยอันนี้เลี้ยงเลือดได้ แล้วก็ตายยากอะครับแบบว่าไปเอาเพื่อนมาชุบได้หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ตายยาก เล่นฉลาดอะไรประมาณนั้น
อืม
ซีโหด ตัวโหดเลยแล้วก็โอโซนก็โหดโอชาก็ แต่ก่อนมันโหด
ไอประชาผ่านอยู่แล้วอืม
มันก็โหดแล้วตอนแรกๆมันก็โหดระดับหนึ่งแต่
ครับครับ
อืมแต่มันก็เป็นนะครับ
ตอนนี้ก็โหดนะพี่ พี่โอชา
เป็นมันเป็นมันก็เป็นมันก็เป็น
อะไรนะครับใครนะ
ตอนนี้พี่โอชาก็โหดพี่โอชา
มันก็โหดนั่นแหละแล้วถ้าพูดในความเป็นจริงอ่ะมันก็ drop ลงมามันก็รู้ตัวมันอะถูกไหมล่ะ เพราะว่าคนเก่งมันก็เก่งขึ้นทุกวันอ่ะเด็กสมัยเนี้ย
เพราะมันไม่ได้เข้ามา มันไม่ได้เข้ามา
อืม ก็นั่นแหละมีประมาณ15
ไม่ฟังคือมันมีแค่รูป มันต้องมีหลักฐานบาง
ใช่หลังจาก15เนี้ยไปก็
ว่าเราทำจริงมันไม่ใช่
อยากได้โหดๆเลยดีๆก็ต้องรับคนเก่งๆเข้ามา แบกได้อะไรอย่างเงี้ยได้
เอ็ก
เดี๋ยวมันจะอย่างน้อยก็ติด1
อืม
ใน 3อะพี่ แค่นั้นเอง เมื่อวานนี้ผมเข้ามาพี่เปาไม่ได้เข้ามาผมมาถามน้องๆนะว่าแก๊งเราอะติดใน top อะไรได้บ้างในเมืองมันบอกโหยากเลยพี่
ครับ ยากยากยาก
เจอแก๊งไหนยังเซเลย แต่ก่อน patch ที่แล้วแพ้แค่ไดมอนด์เฮด นอกนั้นชนะหมด patch นี้เดินไปไหนเออเขาสะกิด ล้มหมดเลย อืมประมาณนั้นครับเฮีย
เข้าใจครับตอนเข้าใจพี่เข้าใจความรู้สึกนะที่แบบเออแบบอยากให้มันแบบดีๆอย่างเงี้ยครับ
อืมครับพี่ครับ ไอซิกอย่างซิกที่ลอง test มาเมื่อวานเนี้ยมีใครที่พอเล่นสู้กับเองได้บ้างอะ
อืม
ที่ test อะ
อืม อืม
เอาพูดตรงๆพี่บอกนะไม่ต้องเออไม่ต้องอ๋อพูดได้เลย
มีโอโซนครับแล้วก็แบบเหมือนแบบคนที่แบบพอกดเป็นนะครับแบบเหมือนพี่โอชาอย่างเงี้ยเขากดเป็นเขาแบบแท็บเป็น
อ่า อ่าดู อ่า
แล้วก็ที่เหลือนั่นแบบ เหนื่อยหน่อยครับ
เหนื่อยหมายความว่า
กดแบบว่าแบบ กดกดทิกไม่เป็นนะครับ
อืม ก็เล่นเป็นอ่ะก็เหมือนเล่นได้เล่นเป็นอ่ะ
ใช่
แต่พอเจอเอาเข้าจริงๆก็แบบ
ใช่ครับ
เออนั่นแหละตามเซนส์อ่ะ
เอาเป็นพรุ่งนี้เลย ถ้าเอาเป็นพรุ่งนี้เลยใช่ไหม พอบอกขอเป็นพรุ่งนี้
อืม นั่นแหละพี่ก็น่าจะมีแค่นั้นเหลือ15 คนตอนนี้ก็น่าจะหาแต่คนดีๆละ ตั้งใจหาค่อยๆเอาแล้วก็ไปซ้อมกันพี่ชาย25 คนไม่เหนื่อยเหมือน40ละ
ได้ครับได้ได้ได้ตัวพี่เองครับพี่ว่าที่กลับมาแบบเออจะพยายามตั้งใจ
อืมพี่เอางานก่อนเลยเอาตรงนั้นก่อน
ไม่เป็นไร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 น้อง
ไม่เป็นไรพี่ตรงนี้ผมจัดการเองไง
อืมพี่ก็พยายามจะเล่นเหมือนกันพี่ก็อยากเล่นได้เหมือนกันครับ
แล้วเรื่องต่อไป ก็คือแต่พี่ไปคุยกับน้องๆต่อเองคนที่เอาออก อืมแต่อัลเฟรดเนี่ยเดี๋ยวคุยกับอัลเฟรดด้วยก็ มันก็เติมเว็บละแสนเหมือนกันเนาะ ก็เกรงใจมันเหมือนกันแต่ว่าสักวันเดี๋ยวมันก็กลับมาเลยถ้ามันเก่งอ่ะ เหมือนไอแลนอะแลนอยู่ไหมแลน
อยู่ครับเนี่ย
แลน ไม่งอมเนาะ
บอกอ้อมครับ
เออ ทำได้ทำได้แล้วกลับมาต่อใหม่ แล้วก็คนดูบอกว่าคนที่ชื่อโอมใช่ไหมที่อยู่กับพวกเราอ่ะเล่นเล่นเล่นไหม
ใช่ครับ คือน้องมันคุยกับผมแล้วแบบน้องมัน
น่าจะเรียนครับพี่
ไม่ได้เล่น
คือแบบมันหนึ่งเลยครับมันติดเรียนด้วยแล้วก็มันหลายๆอย่างมันไม่เคยได้ roleplay ด้วยอะไรด้วยครับ แต่มันเล่นนั้นหนึ่งหนึ่งหรือแบบเล่นเดิมพันอ่ะมันโหดครับ
อืม
โหดมากเลยครับโอมาแต่แบบมันติดหลายอย่างครับ
อืม
มันเลยแบบยังไม่พร้อมครับ
อืม อันนี้ดีนะอันนี้บอกตรงดีอันนี้พี่ชอบแบบเห็นไหมดีแบบดีกว่าแบบเข้ามาปุ๊บเอาของแล้วพอเล่นปุ๊บมันหนักใจเราไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่เอา อ่ะมีตังค์อีกแล้วหนึ่งอ่ะเอามีตังค์อ่ะเป็นหนึ่งคนไอ้ยมีเฟซตังค์ไหม ใครมีเฟซตังค์บ้างอ่ะ
น่าจะต้องถามจูดี้ครับ
เซ็กเซ็ก
ว่า
ขอข้าวจานหนึ่ง
เดี๋ยวผม ตามตังค์แป๊บหนึ่ง
เลย
3426
ไม่ซื้อเลยนี่หว่า
ตังค์
ใช่ใช่ เพื่อนรู้
ไอ้ตั้งไหนตั้งเด็กเก่าเราเหรอตอน
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เอา
3426
มันจะมาเหรอ
ใช่ใช่จะมาครับมีอาวุธครบอยู่แล้วครับ
ไอ้ตังก็จะมานะ
ใช่ใช่ครับผมพี่ใช่ครับ
3426เพื่อน
ได้ได้ตอนแรกมันอยู่แก๊งไหนแก๊งโกดไม่เหรอใช่ปะ
อันนั้นจัดครับพี่
ไอ้จัดใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ใช่ตังค์กลับมาอยู่กับเรา
ได้ครับได้เอาตังมาก็ได้ครับ
พี่พีเคเป็นไรพี่พี่ร้องอะไรครับ คนดูบอกว่าไม่มีนะตังปานามามีแต่ตังพามาหา
ไม่ใช่ <laughs> มันก็เก่งอยู่
ทาโร่อะทาโร่มันกินเส้นใหญ่อะ ใครมีเฟซได้ตังค์บ้างอ่ะมีไหมโอเว่นมีไหม
เดี๋ยวไม่ให้คนตามให้ไหมล่ะ
จำชื่อเฟซไม่ได้วะ
ให้
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
ให้พี่ตามให้ไหมล่ะ
ได้ได้ครับพี่เดี๋ยวถามมะเขือก่อน
ได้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 เดี๋ยวถามไม่นัดให้
โอ้โหวอสเต็ปโหดวออะไรปะเนี่ยแม่งอยู่ข้างกันหมดเลย โอ้โห เขาวอมั่วหมดเลยอ่ะ
สเต็ปโหดว่าแต่อยู่ว่าไก่เฮ้านะครับพี่ตอด
มันอยู่วออะไรอ่ะ
บ่รู้ว่า บ่รู้อะแต่ว่าผมคิดว่าผมลองหาแล้วมันว่าอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยวกูสายสืบดูดิคนดูดูให้หน่อยดิมันอยู่วออะไรวอเอเอ
ถ้าติดต่อตามได้ว่าไงตอนน้อง
เข้าเมืองครับพี่เข้าเมือง
โอเคโอเค
ให้ผมเดาให้ไหมครับพี่ตอด
เดาหน่อยเดาเลยน้อง
12ครับ อันนี้เดานะ
เอ้ยพี่แจ็คเห็นอะไรแป๊บๆเปล่า
<laughs> พี่จะเห็นอะไรแบบเปล่าใครพูดวะ ฮัลโหลมะเขืออยู่ไหมมะเขือ
อยู่ครับพี่
เอ้ยไอ้จัดอยู่ไหม จัดเออ
ไอ้จัด อยู่พี่ไอ้จัดอยู่ไหมนะ
ฝากตาม ตังค์ให้หน่อยได้ไหมพี่หาเฟซตังค์ไม่เจออ่ะ
เออพี่บอกแล้วเดี๋ยวมันกำลังเข้าเมืองมา
ตัง
ใช่ใช่ครับ
ไอ้ไม่นัดมีครับกำลังเข้าเดี๋ยวมันบอกให้มันเข้าเมืองมา
มันอยู่เด็กหัดแบดดิตอนนี้ใช่ไหม
ใช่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 ครับไม่พี่จะคุยกับมัน
อุ้ย ดึงตัวปีศาจเหรอ
ไม่ใช่พี่คุยกับมันไปก่อนหน้าแล้วก่อนล่วงหน้าไปแล้วไปเคลียร์ตัวเองมาแล้วไง
เดี๋ยวผม ถามไอ้จัดให้พี่
ไม่เฟซมันชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้ยใครมีเฟซได้ตังค์บ้างวะ ฮัลโหลเนี่ยวะ
มันมีคนรู้จักไหมอ่ะ
มี ไอฟิล์มมีเฟซไอ้ตังค์ไหม ไอ้ยมีใครอยู่บ้างเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันจะเข้าเมืองมาครับไอ้ตัง
โอเคครับพี่
มันเล่นเกมบอลกันหมดมั้งพี่
ครับผม
ไอ้เหี้ยแก๊งตะเขือแม่งร่อยแร่เหมือนแก๊งกูเลย เออเดี๋ยวกูไปปั่นไอ้เขือก่อนดีกว่าว่าเจอไอ้ทาโร่ไป ไอ้เขือเมื่อวานนี้พี่เจอไอ้ลูกรักมึงอะ
อ่ะไอฟิกเหรอ
ทาโร่อะ
อ่ะมันยังไม่อยู่มันยังอยู่อีกเหรอ
อยู่เดี๋ยวเมื่อวานนี้มาเจอกูตอนตีตอนไหนอะตี 2อะตอนเล่นนั้นมันบอกว่ายังรับคนเข้าแก๊งอยู่ไหมพี่จำผมได้ไหมเนี่ย
ผมไม่เห็นมานานแล้ว
เออเสียงมันเปลี่ยน อาวุธครบอะ
เดี๋ยวผมส่งชื่อเฟซให้พี่ต๊อด
ได้เอาตังค์ก่อนก็ได้ตอนเนี้ยพี่เอา
เออเดี๋ยวผมส่งชื่อเฟซให้
ไอ้ พี่ฝากคนหนึ่งไว้ก็เขือได้ไหมถ้าว่างอะ
พี่
ฝากไอ้ ตาอัลเฟดอะแกเสียดายแกไงแกเติมเป็นแสนไง เติมเขาเออรวย
เอาเฟซ เอาแล้วเขาออกแก๊งพี่ทำไมอ่ะ
อะไรนะไม่ได้ออก
แล้วเขา
พี่แบบพี่เคลียร์คนไง เคลียร์คนเอาตัวแบบโหดๆเข้ามาไงจะมาเอามาเล่นด้วยไง แก๊งเขือว่างไหมแต่อันเนี้ยเติมเป็นแสนจริงเป็นแสนเลย
อุ้ย
นำหนุนด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมดูสล็อตก่อนพี่
เขาเอาง่ายๆรักแก๊งอ่ะไม่เอาคนเนี้ยไม่งกไม่งกแค่นั้นเองไม่งก
อุ้ย เอ้ย
จริงๆไม่งกไม่งกไม่งกคือมีเท่าไหร่เขาให้หมดอ่ะ
อุ้ย
เอ้ยเขือก็แล้วแต่นะแต่มีคนต่อคิวอีก50 คนนะเขือ
เพราะ
อุ้ย
ว่ามึงได้ไปมึงคุ้มอ่ะคนเนี้ย
เหี้ยน้ำลายไหลเลยว่ะ
ดีกว่าไปอยู่หลุดอยู่แก๊งอื่น
อาการออกอ่ะ
ให้เขาเล่นกับมึงพาเขาไม่ที่กูอยากให้เขาอยู่กับมึงเพราะว่ามึงได้ตีบ่อยกว่าพี่ไงถูกไหมล่ะและอีกอย่างมึงพาเขาเล่นได้
พี่มึงจะแซะกูเพื่อ
เออเขาถามว่าเขาเล่นเป็นไหมเขาเล่นเป็นเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้นเว้ยแต่เขาแค่ยังแบบไม่ได้เก่งถึงขั้นแบบ ขนาดแบบพวกมึงอะแค่นั้นอะ แค่นั้นเอง
เดี๋ยวขอดูคนในแก๊งก่อน
เออมึงพูดตรงๆเลยน้องเอาตรงๆเลย
โอ้ไม่ยังไม่รู้ต้องถามคนในแก๊งผมไม่ได้เดี๋ยวถามคนในแก๊งก่อน
อ่าโอเค ไม่คือตอนนี้สล็อตว่างไหม
ตอนนี้ไม่ว่างตอนนี้เต็ม
อ่าโอเคเข้าใจ นั่นแหละกูก็ไม่อยากให้เขาไปอยู่แก๊งอื่นเว้ยมันเสียดายโอกาสตรงนี้ไง
แล้วพี่จะแก้การกินนางตอนไหนเนี่ย
ก็นี่แหละเนี่ยที่กูเคลียร์คนเนี่ยกูจะไปกลับไปแก้เนี่ยไปแก้เนี่ยไอ้โดนส้นตีนนอนถ้าไม่พร้อมไม่ซ้อมไม่อะไรคนยังไม่เคลียร์ไปขายหน้า
<laughs> เอาจะเอาการกินนางหรือเดมอนเฮดก่อนเนี่ย
เอาแก๊งตัวเองก่อนตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> สภาพล่อๆเล่ๆอยู่เนี่ย
แต่แลนมันโหดนะมันชนะไอจูดี้นะพี่ตอด
เอางี้
ไอจูดี้มันไม่ไหวกับไอแลนนะ
เอางี้ มึงเอาถ้ามึงว่ายเรียนโหดเดี๋ยวมาแลกกัน แลกมันได้ไหมล่ะ
จะแลกกับใครพี่
กูคิดถึงไอ้จัดเหมือนกัน
ไอจัดมันไม่ไปหรอกมันอยากอยู่กับผม
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็ฝากไอเรียนมันไปสืบทอดตระกูลมึงเรื่องได้ไหมล่ะ
แล้วเคลียร์คนออกกี่คนเนี่ย
เท่าไหร่7 คน7 คน
โอ้ยกแผง แต่ก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ พี่แพ้คนดูเขาก็ไอ้นั่นด้วยไง เขาก็แบบไม่อยากเห็นพี่แพ้ไง
เออนั่นแหละก็อยากไปกลับไปแก้ไงมันก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ กวยมารักษาน้ำใจเอาไม่เอาคนนั้นไม่เอาคนนี้ออกเอาคนนั้นออกกวยเล่นหมางอมแพ้เต็กเกีย
เออใช่แพ้ก็งอมอ่ะ
เออนั่นแหละตามให้หน่อยตามให้หน่อย
ได้เว้ย
นี่แหละถ้าอยากกลับชนะกลับมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ผ่านอะไรนะ